ตกปลาเชิงอนุรักษ์คืออะไร อันนี้ก็เป็นตัวชาร์ตที่เขาใช้ที่ออสเตรเลียนะครับ ว่าออสเตรเลียมีกฎหมายที่ทำให้ตอนนี้ท้องทะเลเขากลายเป็นท้องทะเลน่าจะอุดมสมบูรณ์ที่สุดท้องทะเลหนึ่งในโลก
ระดับความอร่อย
สามครึ่งเต็มสี่นะ ความสนุกในการตกคือสนุกมาก มาแล้ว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  โอ้เย่ เอาโดนขึ้นเลยโดนขึ้นเลย
เฮ้ยมันลงพื้นตรงนู้นน่ะ โอ๊ย
มันมาถึงในจุดที่ผมจอดถอดต้องถอดใจละ
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวยไหมครับคุณผู้ชมสวยไหม <laughs> คนหัวครัว ครับต้องบอกที่มาที่ไปก่อนว่า อี พี นี้เนี่ยพอดีวันก่อนพี่ ไปดูรายการรายการหนึ่ง รายการในช่องกูนี่แหละถือว่าเป็นการหลงผิดไปดูรายการชื่ออะไรวะคนหลงตัวเองใช่ไหม มึงดูมึงมึงขึ้นไทเติ้ลรายการ
ผมตั้ม ณัฐกร แจ้งเร็ว ผมคือผู้บริหารของกลุ่มบริษัทนิชดาธานี
น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นคนหลงตัวเองจริงๆนะครับผมก็มีสาระตั้มนั่นแหละเขามาตกปลา ที่บ่อเล็กๆเราก็มองว่าน่าจะมีแบบปลาทั่วไปนะปลาบ่อ แต่โอ้โหแม่งดึงมาตัวตกใจเลย ดึงกระพงไซส์ใหญ่ๆออกมามีหมอทะเลมีแดงเขี้ยว ก็เลยรีบโทรหาพี่ตั้มเลยว่าเฮ้ย ที่ที่มาตกเนี่ยมันคืออะไรสรุปก็มารู้อีกทีนะครับก็คือเป็นรีสอร์ทของพี่เมย์อ่านี่พี่เมย์อยู่แล้วแล้วพี่เมย์สวัสดีครับพี่เมย์ โอ้ให้ดูรีสอร์ทก่อนทำสวยมากนะครับก็คือรีสอร์ทใกล้จะเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เมย์
ใช่แล้วครับ
อู้เชี่ยทอกครับผม <laughs> ครับผมส่วนช่วงเนี้ยร้านอาหารต้องบอกว่าปิดเพราะว่าช่วงโควิดนะครับก็มีพนักงานหลายท่านที่กลับบงกลับบ้านกันไปแต่ว่ากว่าเทปนี้จะออกอากาศเนี่ยร้านก็น่าจะเปิดกันละ
ใช่ ใช่ครับพี่
ก็เรียกว่าวันนี้แวะมาหาเพื่อนนะครับแวะมาหาน้องรักนะครับ
ครับผม
พี่เมย์บ่อนี้บอกที่มาที่ไปหน่อยมันเป็นไงเพราะว่าดึงปลามาแต่ละตัวนี่พี่ตกใจมาก
คือบ่อนี้นะครับเดิมมาเมื่อก่อนให้เขาเลี้ยงกุ้งกุลาครับผมแล้วนี่ก็มาทำร้านแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะทำร้านเนี่ยผมก็เอาปลามาปล่อยไว้ก่อนนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกบางส่วนก็ซื้อมาเติมเรื่อยๆตลอดแล้วก็บางส่วนก็ไปหามาเองด้วย
ครับ ครับ อืม คือเป็นนักตกปลา
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วปลาที่เอาขึ้นมาก็คือเอามาทานได้เลยเหรอ
ใช่ครับก็คือถ้าลูกค้าต้องการที่จะเอามาทำอาหารก็สามารถ
ซื้อออกได้
ใช่ครับผม
อ๋อมีมีสายพันธุ์อะไรบ้างในนี้
ที่มีเยอะๆก็จะเป็นกระพงขาวกระพงแดงนะครับผมแล้วก็
ครับ
ปลาเก๋า
อืม
ปลาหมอลูกผสมครับแล้วก็จะเป็นอังเกย
อืม อ๋อ
ครับผม
โอ้ปลาเนื้อดีที่ธรรมดาแล้วไม่ได้ถึงปาก ถึงมือเรานะครับก็เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลองไล่ล่าหาวัตถุดิบแล้วก็พี่เมย์ต้องขอบอกก่อนว่าเป็นสุดยอดแห่งเชฟ
ครับผมขอบคุณครับผม
พี่เคยมาเกี่ยวโอ้โหแม่งสุดยอดใครที่ชอบแบบรสชาติแบบจัดจ้านรสชาติแบบแสบลิ้นแสบดากเนี่ยต้องที่นี่เลย
ครับผม
ครัวลัดดาเดี๋ยวเราขึ้นไม้ไว้ไอ้ขึ้นขึ้นหมุดไว้ให้อยู่ที่ปราณบุรีสุดมากอ่ะเดี๋ยวตอนอ้าวเฮียไอ้ตั้มมาแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกับตั้มหน่อยเพราะวันนี้อยากจะมาถ่ายเกี่ยวเรื่องของการตกปลาแบบในเชิงอนุรักษ์แล้วก็ใช้วิธีการแนะนำอนุรักษ์ของทางออสเตรเลียด้วยเอามาพอดีเลยอ่ะมันจับมันมานั่งก่อนอ่ะมาตั้ม วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปในเชิงอนุรักษ์เป็นการอนุรักษ์แนวพักผ่อนครับผม ซึ่งวันนี้หนึ่งอย่างที่เราอยากนำเสนอก็คือ หลายคนก็จะตั้งคำถามครับว่าตกปลาเชิงอนุรักษ์คืออะไรเราจะให้พี่ตั้มช่วยตอบครับ
การตกปลาให้ยั่งยืนและพอเพียงกับท้องทะเลนะครับ คือส่วนหนึ่งตามที่ที่ออสเตรเลียเขาบอกเนี่ยก็คือเขาจะมีเรียกว่าเป็น size and bag limit นะครับอ่า bag กับ size คืออะไร size คือขนาดที่กรมประมงเขาอะมองว่าเหมาะสมในการเอาปลาตัวนี้ไปรับประทานได้แล้ว แล้ว limit ถุงว่าต่อวันได้เท่าไหร่
อืม อืม
ทำอย่างนี้ได้อะไร พอคนไปตกปลาเสียค่าตกปลาอุดหนุน เรียกว่าเรือตกปลาต่างๆเนี่ยได้งบประมาณมาทางกรมประมงก็ได้งบประมาณไปด้วย แล้วเอางบประมาณตรงนี้ไปช่วยวิจัยและเพาะพันธุ์เพื่อดูแลท้องทะเลต่อ
อืม อันนี้ก็เป็นตัวชาร์ตที่เขาใช้ที่ออสเตรเลียนะครับซึ่งเข้าใจว่าปลาที่นู่นก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเมืองไทย
อืม
บ้านเราทุกวันนี้ชาวเขาเรียกว่าอะไรนักตกนักตกปลาเอ๊ะนักตกปลาก็ตบตีกันอยู่สองสองทีม
อืม
ทีมนี้ก็คือทีมที่ตกเพื่อการกีฬาและปล่อยอีกทีมหนึ่งก็คือตกเพื่อกินแล้วก็จะบอกว่าคุณตกปลาทำเหี้ยทำไมถ้าคุณไม่ปล่อยมันเอ้ยถ้าคุณไม่กินมันมันคืออาหาร
อ่า อืม
ก็สองมุมมองไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
อืม
ไอ้นี้เราก็ไม่ได้บังคับให้ใครทำแต่ว่า ถ้าเกิดว่าอยากจะได้เป็น guideline การตกปลาในเชิงอนุรักษ์เพราะว่าออสเตรเลีย มีกฎหมายที่ทำให้ตอนนี้ท้องทะเลเขากลายเป็นท้องทะเลน่าจะอุดมสมบูรณ์ที่สุด ท้องทะเลหนึ่งในโลกนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยว่าชาร์ตแบบนี้ใช้ยังไงแล้วตอนนี้พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วเราได้จองเรือไว้พรุ่งนี้
อืม
แต่ว่า เนื่องจากว่าเรามาปราณบุรีเร็วไปหนึ่งวันนะครับเพราะพรุ่งนี้ออกเช้าเดี๋ยวจะขับมาจากกรุงเทพไม่ทันเพราะติดช่วงช่วงเคอร์ฟิวเราก็มาลองทานข้าว enjoy บรรยากาศแล้วก็ลองตกปลากันดู ลุยครับ
ครับผม
เอาขึ้นจริงเหรอพี่
เอาโดนขึ้นเลยโดนขึ้นเลย
อ่า <laughs> ไม่รอดแล้วนะ ถ้ารอดก็ไม่เอาเลยนิก
ไม่คือฝนมันอีกสักสองนาทีกว่าจะถึงมึงขึ้นแล้วมึงรีบลงได้อยู่ทันอยู่ไปไปเร็วเร็วเร็วจะเสียเวลา เดี๋ยวคนดูไม่เห็นภาพสวยๆเร็ว
เฮ้ยพี่ภูมิสสัญญาณมันหลุดอ่ะพี่ผมบังคับไม่ได้พี่ เฮ้ยมันลงพื้นตรงนู้นน่ะ
อ๋อลงแล้วใช่ไหม
ไอชิบหายเกิดอะไรขึ้นมึง
คือ <laughs> โดนมันบังคับเองมันหยุดไม่ได้พี่ไม่รู้มันพอขึ้นปุ๊บแล้วมันก็ไปเลยอ่ะ
งมแรง
แล้วเมื่อกี้ภาพมันลงมันลงตรงไหน
ลงน้ำ
ไอสัตว์แล้วมึงยิ้มทำเหี้ยทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปละเดี๋ยวผมไปรีบไปจัดการก่อน ไป โดนกู โอ้ยลื่นจัง
ต้องถอดรองเท้าเดินอ่ะ
ใช่ไหม
โอ๊ย
พี่ส้ม
ทำคอนเทนต์มึงต้องทำคอนเทนต์ ไอ้นี่ทำโดนตกสภาพ เหี้ยดูรองเท้า
มันมีสัญญาณเตือนแล้วเหมือนใกล้ปะวะ <laughs> พี่ชาย พี่ชาย โอ้ย
ตัวนี้แพงมาก
เฮ้ย เอาเชี่ยมัน disconnect ไปแล้วอะ <laughs> ทำไมพี่ส้มต้องมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย <laughs> เฮ้ยจริงปะ ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยว เจอปะ โอ้ โหผมก็ดีใจโอ้ยแล้วลมกู ไอ้แล้วลมอะไรเนี่ย แล้วโอ้โหแล้วกันฝนได้แหละ
ไม่เหลืออะไรเลย
โดนเท่าไหร่วะต้องชดใช้แล้วกู เงินเดือนเดือนแรกยังไม่ได้เลย ขอเวลาไปหาก่อนนะทุกคน คัดเพียงเท่านี้
เออเออ
ได้เวลาที่หัวหน้าเผ่าต้องออกโรงแล้ว
เหมือนกันนะเออเดี๋ยวผมไปถ่ายรายการต่อ
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก็คือ ขึ้นโดรน โดรนตกน้ำ <laughs> ตากล้องหายตอนนี้เปลี่ยนตากล้องใหม่ <laughs> ดีนะเนี่ยวันนี้แต่งหน้ามาแล้วก็เวลาก็ไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าฝนมันจะตกอยู่เราก็ต้องลุย ฟุตที่ถ่ายมาในเทปก่อนหน้านี้ก็อาจจะหายไปกับโดรนฟุตโดรนที่นี่ก็อาจจะหายไปกับโดรน ครับผม ปลาเมื่อกี้ ที่โจ้ตกได้กล้องก็ไม่พร้อม ไม่มีเหี้ยอะไรไปตามที่กูต้องการเลย
นี่ครับชีวิตคนหัวครัว
เอาละครับ ไป ดูให้ดี
อุ๊ยโทษครับ
พร้อมนะ
ใช่
พี่ภูมิตรงนี้ต่อนะ
ใช่ถ้าเกิดว่ามัน
ตรงนี้เลย
กินปุ๊บ
ลากออกเลย
ถ้าเป็นมดแดงเขี้ยว
เพิ่มเพิ่มอยู่ข้างบนก็ได้
เฮ้ยส้มเตรียมตัวเตรียมตัวจะไปละสาย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วใจเย็นใจเย็นผมส่งพี่
เอาเลยไหม เอาเลยไหม
วัด
อุ้ยเย็ดแม่ โอ้โห ไวจริงไวจริงไวจริง
มันกินแบบมันกินระวัง
เอา ข้าวเย็นมาสักตัวหนึ่ง อะไรอยากกินอะไรดี เก๋าไหม
โฟกาพี่
โอเค เรียกเรียกพิชาติเลย
ให้พี่ชายมาตกแล้วพี่
ขับรถกลับกรุงเทพ เห็นมันว่ายไปว่ายมาเยอะเลย เฮ้ยไปแล้ว ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
กระพงกระพงกระพง
กูว่าแดงเขี้ยวมึงเนี่ยเราได้แดกแน่ <coughs> โอ้
โอ้ยเสียงเสียงเสียงเก็บเสียง
เสียงแห่งสวรรค์โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีจ่อขึ้นไปใกล้ๆ การออกมานิดหนึ่งพี่ภูมิ ใช้ได้ใช้ได้ ต้องจ๋าพี่ขอตัดปลายพี่ภูมิ
มุมมุมไหนมุมไหนพี่ตั้ม
ฝั่งนี้ก็ได้ครับมาฝั่งนี้ได้ไหม
ได้ครับ
โอเค หย่อนซ้าย เย้
เย็ดโน
วู้ โอ้กระพงใสสวย
ติดขอบปากอ่ะมาขึ้นเอาหลบหลบหลบฝนก่อนหลบฝนก่อน
ทุกคนทุกคน
หลบฝนก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวใครจะแดก
อ๋อกลืนมา
อ่าสบายสบายสบาย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
กูว่าได้แดกแดงเขี้ยวแหละกูไม่เห็นมันท่ากันเชียงแล้วไอ้สัตว์
กันเชียงให้ใช่ไหมแดงเขี้ยว
กันเชียงแล้วเออ
กระพงขาว
ยังไง
บารามันดี้รีบหาก่อน
เดี๋ยวกูไปใส่กูไปใส่กระชังก่อน
ได้ครับ Trout Murray cod trout cod
อุ้ยเฮียโบกล้ามไปด้วยแต่อยู่นี้
อ๋ออยู่ในอยู่ในบ่อใช่ป่ะ
อยู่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 
Golden Perch Grouper หาไม่เจอ
อาจจะเป็นปลาที่ไม่มีที่ออสเตรเลีย
มีประมาณนี้มีครับแต่อาจจะเป็นปลาที่เรียกว่าเศรษฐกิจพอเพราะว่า กระพงขาวเขาเพาะกันเยอะอยู่ฮะ
แดงเขี้ยวมีไหมครับในนี้
มีครับแดงเขี้ยวเมื่อกี้เจอ
อ่ะตัวแรกแดงเขี้ยวที่ตกได้
แดงเขี้ยว Mangrove Jack
อ่ะมา
เนี่ย Mangrove Jack กับ Mangrove Snapper นะครับก็คือเขาบอกว่าโตได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนสิบห้ากิโลกรัมไม่มี
อืม
limit
อ๋อ
ชีวิตเกินร้อย
เมื่อกี้เราหกสิบเซนนะครับพี่วัดไปแล้วแต่เขานี่เขาให้เอากลับบ้านได้แค่ห้าตัว
อ่า
แล้วนี่ดูนี่เขาบอกด้วยว่ากินดีไม่กินกินไม่ดี
อ่า ระดับความอร่อย
คือ สามจุด สามครึ่งเต็มสี่นะ แล้วนี่ก็คือ ความสนุกในการตกคือสนุกมากเป็นเกมฟิชที่สนุกมาก
โอ้เขาละเอียดเนาะ
ใช่ นี่คือนักตกปลาสี่ดาว อร่อยสามครึ่ง
มันไม่ได้แปลว่าต้องมีนักตกปลาสี่คนถึงจะตกได้อะครับ
ทุย
ขั้นต่ำไง
นี่นี่นี่
ถ้าเกิดไปไม่ถึงสี่คนนี่ผิดกฎ
เพราะนั้นตัวนี้ เราเก็บได้ครับผม ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะหนูชื่อเด็กหญิงอะไรครับบอกหน่อย
ชื่ออะไรคะ อย่างนี้นะคะ อะไรนะคะ ไอหยา
ยาหยา
ยาหยาอ๋อชื่อน่ารักพูดเก่งด้วยสวยด้วยนะคะ
หนูสวยไหมคะ
สวยไหมคะ แหมสวยค่ะเอาโบกมือโบกมือให้พี่สาวนะพี่สาว
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้ดีนะเนี่ยหน้าตาดีไม่เหมือนพ่อเลย
อ้าว
เดี๋ยวลองดูดิสนิเกอร์ไหนเนี่ยต้องโดน หักเงินเดือนหรือไล่ออกเนี่ยฮะสนิเกอร์
หรือทั้งคู่
เออ หักเงินเดือนก่อนแล้วค่อยไล่มันออกเออ
ไอดอลเลย
ไอดอลจริง
โอเค ผมถึงกับถอดใจละ มันมาถึงในจุดที่ผมจอดถอดต้องถอดใจละ รับกรรมทุกคน ไป กลับไปหา เจ้านายกัน
เจอไหม
ไม่เจอ เศร้าเลย
มึงบอกว่าอย่าขึ้นกูบอกให้มันขึ้นเอง
เฮ้ยพี่ <laughs> เฮ้ยผม
ไม่
ผม
บ้าเฮียกูไม่เอามึงหรอกกูพูดเล่น
หมายถึงว่าไม่เอาเงิน
เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ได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 ้
กูจะเอาตูดมึงได้เฮีย อ่ะล่ะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าการทำงานก็เป็นอย่างนี้แหละ ช่างมันมันเป็นของนอกกาย
แล้วมันหาเจอปะ
ไม่เจอเลยอะแล้วคือเมื่อกี้คือพอไปเจอพี่ที่บ้านตรงนั้นด้วยเขาเป็นเจ้าของที่ที่ไอเนี้ยแล้วคือเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมให้เบอร์ติดต่อเขาไปแล้วแล้วคือเขาจะช่วยหาแล้วก็ถ้าหาได้ก็เดี๋ยวเขาจะโทรกลับมา
เฮ้ย เออ อ๋อโอเค
ทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ขอโทษพี่
เก็บเก็บกระเป๋า
เราออฟฟิศก็คือ หายไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้ชิวๆทำงานคำถามตอนนี้ก็คือว่าทำไมเชฟโจ้ลงไม้แรกได้พี่ลงไม้แรกได้แล้ว
โอเค
สาระทำยังไม่ได้ครับ
เราตั้งใจตีไปไกลไงลองปลาอื่นถ้าลงตรงนี้มันก็ได้
ได้เลยได้ปลา
ได้ตก
เฮ้ยมันแข็งแรงแล้ว
เออแล้วก็
แข็งแรงว่ะเพราะติดติดไม่ลึกเลยอ่านี่ไง ปล่อยมาเลยแม่ตัวเนี้ยเอาละครับมา รีบปล่อยเข้าไปนะครับโอ้โหสวยไหม ตัวบะเอกตัวบะเอก
โอ้ยใจเย็นใจเย็นหน้าส้มหน้าส้ม
นี่ไปแล้วไปแล้วนั่นนั่นนั่น <laughs> แต่ว่าแดงเขี้ยวเราน่าจะไม่รอดนะครับ ก็มันตายไปแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปแทงหัวเขาเราก็เดรนเลือดเหมือนเดิมเพราะว่าเลือดนี่ก็เป็นส่วนที่ทำให้ <coughs> มีกลิ่นคาว สูง อ่าสำคัญมากไหมเชฟโจ้การเดรนเลือด
สำคัญนะครับพี่ เพราะว่าถ้าไม่เดนเลือดเลือดก็จะไม่ออก
โอเคครับ
ครับ
ขวาย ก็เดี๋ยวพี่เมย์บอกว่าแนะนำอะไรนะครับ หัวหางและคีบต้มยำ
ต้มยำนะฮะ ครับผมแล้ว
แล้วก็เนื้อไปทิ้งนะครับผม
อ่า ไม่เน้นเนื้อเน้นก้าง
ใช่ช่วงนี้ลดน้ำหนักลดน้ำหนักทำอะไรอร่อยครับเอ
ปกติถ้าที่ผมชอบเลยนะครับคือแกงส้ม
thank you ครับ
ใส่ใบมะกรูด
อ่า
เพราะเนื้อเขาจะมีความมัน
เอานี้ดีกว่าพี่เมย์คิดเอาดีกว่าว่าอันน่าจะอะไรเพราะว่า
อ่า ครับผม
เราไม่รู้หรอกเออ
อ่าเนื้อเขาค่อนข้างอร่อยครับแกงส้มนี่เข้ากันมากเลย
โอเคงั้นแกงส้มครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าไม่ใช่ข้ออ้างนะไม่ใช่ข้ออ้างนะในคนของโค้ชเห็นนะนะผมตกได้แต่ว่าพอโดนไปตัวสองตัวอย่างเงี้ยเงียบนิดนึงครับก็ปกตินะครับเป็นเรื่องของเกมกีฬานี่คือถ้าเรามีเวลามาตกทั้งวันเดินรอบบ่อเนี่ยก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งแต่นี่เราก็เรียกว่าแวะกินข้าวเนาะขำๆก่อนพวกเราเตรียมตัวไป ลุยลุยทะเลพรุ่งนี้ ตีไปตรง
ได้ไหมพี่ตั้ม
เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อแป๊บนึงครับ
ตกปลาไม่ค่อยเป็น
หมายถึงเขา
เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่อใหญ่ก็ตีไปไกลๆ
ใช่ แต่ชอบทนนู่นทนนี่ เบ็ดไม้เนี่ยปลาใหญ่มันเอาไม่ได้เพราะมันไม่มีแรงสปริง แต่เนี่ยมันคือมันบูลลี่กูอีกแล้ว ไอ้ขนมปังเฮียนี่แม่งไม่ดีเลยว่ะ
เมื่อกี้เขาเขาอ้างไว้แล้ว ให้ไปดูคลิปเก่า จริงๆเขาตกได้
คือ วันนั้นก็ทั้งวัน
อ๋อ
สองตัวนั้นอะทั้งวัน
อ๋อ
หกโมงเช้าหกโมงเย็น น่าสงสารนะ เหมือนเด็กมีปมอะ อยู่ท่ามกลางนักตกปลา แล้วพอตกไม่ได้ก็เก็บก็มันก็กดดัน
ตีตรงไหนดีวะ
เราก็เข้าใจ สู้ๆนะพี่ตั้มสู้ๆเป็นกำลังใจให้ อย่าเครียดนะอย่าเครียด
ไม่เครียดเลยบ่อนี้ผมได้ปลาเยอะแล้วไปไล่ดู อี พี เก่าได้
เออเข้าใจเข้าใจไม่เข้าใจไงเขารู้ว่าตกเป็นรู้ว่าตกเก่งไม่ได้อะไร
อันนี้คือการบูลลี่คืนใช่ไหมการบูลลี่
Sub Zero by ดีเจภูมิพร้อมส่งแล้วทั่วประเทศ ไอ้สติ๊กเกอร์มาแล้ว มาแล้ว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 
ไปเท่าเดิมเลย
มาเลยตั้ม
น่าจะกระพงครับ
กระมงเหรอ
พงครับ
โหกระทง หามาตั้งนาน
สุรวงศ์ครับ
สุรวงศ์ก็มาเหรอ
ครับผม
พอเหอะ เฮ้ยทำไมตัวมันเล็กกว่าของพี่วะ
เฮ้ยเท่าๆกันพี่
อ่าเราก็เอาเรียกว่าเอาขึ้นมา ดูสภาพของเขาก่อนนะครับโอ้นี่ติดมุมปากนะครับน่าจะปลอดภัย
กะเวลาดีกะเวลาดี
ตัวนี้น่าจะเล็กกว่าพี่สักสองโล นะครับอ้าวขอความรู้เรื่องกระพงนะครับ
Lates calcarifer ครับหรือ barramundi เป็น
เอาขีไหม
หนึ่งในปลาที่เรียกว่าเป็นปลาอุตสาหกรรมน่าจะชนิดเบอร์ต้นๆของ อาเซียนอาเซียนและออสเตรเลียนะครับสามารถอยู่ได้ทั้งสองน้ำเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยคือเขาเป็นปลาที่
อ่า
ปรับอยู่น้ำจืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้น้ำเค็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้โตได้ถึงขนาดมีถึงห้าสิบกิโลกรัม
โอ้โห
นะครับใหญ่มากนะครับแต่ว่าปกติขนาดกินกันเนี่ยที่นิยมเนี่ยพอแค่ถึงขนาดที่เรียกปลาจานกันแค่ประมาณสัก
อืม
ห้าถึงเจ็ด ขีดก็โอเคแล้ว
ไปทำอะไรต้องปลาจางเขาด้วยครับ
ฮะ
ได้มันประจานที่ประจาน
ครับผม
เข้าลึกไหมเข้าลึกไหม
โอ้ยโอ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง
นะ เกือบแล้ว
ไปข้างบนไหม
ลึกไหมลึกไหม
ไป นี่ขนาดผมนิดเดียวเอง
อ๋อ พี่เมย์บอกว่าถ้าเข้ากระเพาะให้ตัดเลย
ตัดเชือก
ตัดใช่ครับแล้วปล่อยเขาเดี๋ยวเขาคายเอง
อันนี้คือเจ้าของบ่อบอกมานะครับว่าถ้าเกิดเข้าลึกนี่ก็ ตัดเชือกเลยแล้วก็เดี๋ยวปลามันจะคายมันเอง เดี๋ยวมันจะลงไปหาปลาหมอครับผม ข้างล่างนี้ก็มีปลาหมอทะเลเยอะนะครับผม
มี service
ใช่มีเสริม นี่เรามาเชิงอนุรักษ์จริงใช่ไหม
ครับ
เอาแล้ว
เอาจริง
ถ้าปล่อยถ้าปล่อยมันต้องโยนแบบแบะๆใช่ไหม
คือหัวหัวหัวพุ่งลงน้ำครับ
อ๋อ
อ่า นะครับเราจะเอาอยากให้หัวเขาอะเหมือน จรวดอะพุ่งออกไปทีเดียวนะครับอย่างเงี้ยอ่ะหนึ่งสอง
พุ่งเหลาพุ่งเหลา
พุ่งเหลาเพราะว่ามันจะทำให้ออกซิเจนนะครับเหมือนผลักดันเข้าไปในเหงือกไวขึ้น
นี่ไงได้ผลจริงๆด้วยตั้ม
ตัวนี้ยังไม่เป็นไรเลยพี่นะ
แต่วันนี้เก่าไม่กินเลยเนาะ
นี่ไงเดี๋ยวเอาเก๋าให้เพราะว่าเราอยากได้เก๋าเพื่อเอามาเป็นเรียกว่าแบบฝึกหัดแต่ว่าถ้าได้เก๋าเราก็พอละเพราะว่า เราไม่อยากตกอะไรเยอะ
แนะนำแนะนำมุมนู้นพี่ปากปากไอ้ตรงปากน้ำ
ประตูน้ำฮะ
ประตูน้ำอ่ะ
โอ้ขับไปไกลเลยนะไอ้สัตว์
โอ้ข้าวมันไก่อร่อยมากพี่คุ้ม
มาแล้ว
ตีจากนี้ไหม
ได้ครับตีจากตรงนี้ไปก็ได้
พี่เดี๋ยวนี้ก็ได้
มาพี่โจ นั่นแหละนั่นตรงนั้นนั่นแหละ นั่นแหละ
เนี่ยสรุปได้มากินที่นี่
จี ที จี ที จี ที ไม่รู้นะ อะไรมันปุ๊บ อันนั้นแหละ ดูให้ดูให้ดูให้แล้วตื่นเต้นตื่นเต้น นิ่งเลย นิ่งเลยสัตว์ เฮ้ย โอ้นู่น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 
เก่า
อุ้ยโดนแล้ว
เดี๋ยวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขาฟอร์มจับไปหน่อยนะจะลองฟอร์มไปได้นะ
โอ้โหโอ้โหยัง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 กระชัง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 โอ้โหมันมุดดินมันมุดดินมันมุดดิน
ออกมา เอาครับเอาครับ
ตัวอะไรวะเก๋าเหรอ
มาพี่
โอเคดี เฮ้ยเก๋าอ่ะ
เก๋าเก๋าเก๋า
มันโดดโอ้โหสวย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 
เก๋าจ้ะ
เก๋าเก๋าไม่ใช่เหี้ย โอ้
ใหญ่
โอ้ โอ้เย่
โอ้ เขาดีพี่
อ่า
สวย
สวยมาก อันนี้คือเก๋าพริกไทยใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ครับนี่เก๋าดอกดำไอ้ดอกแดงดอกแดงดอกแดงพริกไทยจะไม่ค่อยเกินที่เรียกว่าเป็นตัวพริกไทยครับจะไม่ค่อยเกินแบบโลครึ่งเต็มที่เลย
เหรอ
แต่พวกนี้มีถึง ยี่สิบ
โอ้โห พวกลูกหมูก็คือพวกนี้ใช่ไหม
ใช่นะครับน่าจะบอกลูกหมู
อ่าเดี๋ยวเราเอาระหว่างที่พี่ ตั้มจัดการกับมันพี่จะเอาชาร์ตมาดูนะครับว่า ปล่อยหรือว่าเก็บได้นะครับ ปลาเก๋า ไอสัตว์อยู่ไหนวะอ่าตัวนี้ใช่ไหม
เขาบอกพี่ไงไม่ได้ไม่ได้ โดนโนเทค
no take โหถ้าเกิดเป็น ออสเตรเลียนี่คือเขาไม่ให้เอากลับบ้านเลยนะครับ Estuary Cod no take แสดงว่าตอนนี้ด้วยรสชาติที่อร่อยของมันแน่เลยอาจจะโดนจับไปกินเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คุณจับได้ปลาเก๋าแบบนี้ ก็ กดแดก
มันเป็นปลาประจำถิ่นครับแล้วก็หลายคนคิดว่าเก๋ามันจะโตเร็วความจริงโตค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับใช่ในธรรมชาตินะ
เที่ยว เอาเหรอ อืม
ตัวนี้เก้าปอนด์
โอ้สี่โล
ประมาณสี่โลอ่ะ
แม่ขนาดนี้เหรอวะ
สี่โลครับสวย
โอ้โหอ้าวปล่อยนะครับ ปล่อยกันครับสวัสดีครับพี่เก๋า สุดยอดเอาละวันนี้พี่
ๆเจอกันทีละ
พี่พี่ warm พอแล้วแต่เดี๋ยวพี่ตั้มเขาขอลองอีกสักตัว
เฮ้ยผมโอเคแล้ว
warm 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 พวกนี้เขาเรียกว่า
ผมสนามจริงพรุ่งนี้ดีกว่า
ลงสนามจริงเหรอ อันนี้ก็กินข้าวไป
ได้ครับไป
ไป โอ้พี่เมย์สุดยอด
ยอด
หลังจากนี้เตรียมตัวรับลูกค้าให้ทัน
ยอด
บอกเลยจองกันถล่มทลาย ไม่ถล่มทลายนี่เอาตีนถีบหน้าพี่ตั้มได้เลย
เดี๋ยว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 
รับประกัน รับประกัน บรรยากาศแบบนี้มาดูบรรยากาศก่อน ปลาสดๆแบบนี้เอาเบ็ดมาตีเองได้แต่ต้องเป็นเหยื่อปลอมนะ เมนูแบบนี้คือแดงเขี้ยวตัวเดียวทำได้สี่เมนูเรากินกันได้ทั้งครอบครัวกินทั้งกองนะครับโอ้สุดยอดมากเอ้า แดกครับ
เฮ้ย
อันนี้เขาติดหินกันหมดแล้วนะมีพี่ยังไม่ติดคนเดียวแล้วเนี่ย
พี่ไม่เหมือนกับทีมเมเปอร์หรอก ทีมติดหินเนี่ย
ปลาไม่ตกแล้วก็พูดมาก
คือพี่ดูดูน้ำดูลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มขยับประมาณแปดโมงสิบห้านาทีเอ้านี่ไงล่ะครับผมหมายแรก
นี่ไงเอาแล้ว
กี่นาทีครับกี่นาทีดูเอาไว้
เอ้ย
พี่ก็อยากจะขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ครอบครัวคนหัวครัวนะครับที่สนับสนุนรายการตลอดมาถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ออกทำแบรนด์เสื้อผ้าของเราเองแล้วนะครับก็เป็นครั้งแรกเลยอันนี้เป็นลายใหม่ของเราตอนนี้การทำ YouTube มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมันมีเรื่องของการติดลิขสิทธิ์เยอะมากทั้งภาพทั้งเสียงให้ดูว่าคลิปส่วนใหญ่ที่ทำของเราเนี่ยจะไม่ได้รับเงินเลยนะครับ Sponsor ก็หายหมดในเมื่อเรายังอยากจะลงทุนกับคอนเทนต์ของเราทำคอนเทนต์ที่ดีนะครับตัดต่อที่ดีการทำเสื้อผ้าน่าจะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเราไม่ได้มาขอเงินใครแต่ว่าถ้าคุณชอบในสิ่งที่คุณเห็นก็ฝากสนับสนุนด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้ก็ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับใครสนใจ ไลน์ แอดข้างล่างนี้ปั๊บ หรือว่าช่องทางโซเชียลข้างล่างนี้กันแล้วกันนะครับ ส่วนคอนเทนต์อยากจะได้แบบไหนในอนาคตก็ request เข้ามาได้เช่นเคยเราดูแล้วก็รับฟังทุกๆคนขอบคุณครับคนหัวครัว